สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ มาตามหาไอดอลกันนะคะ แนะนำก่อนนะคะ ลัคนานะคะ ราศีพิจิกนับไปจากลัคนาไปที่ 7 ก็คือปัตตนิคนรักคู่ครองนะคะ The Empress ค่ะ นับจากลัคนาไปที่ 9 ก็คือสุภะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างนะคะ ตามหาไอดอลกันค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายนะคะที่ติดตามค่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ถ้าสนใจ รับคำปรึกษาวางแผนชีวิต ก็ติดต่อ LINE นะคะ หรือสนใจ รักษาสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงให้กระชุ่มกระชวยเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ถ้า นั่งนานกับการทำงานนะคะ ก็มาฝึกโยคะออนไลน์กับ อาจารย์ยุ้ยได้นะคะ ไปเริ่มกันที่คนมีประเด็นนะคะ ตามหาไอดอลกันค่ะ สี่ถ้วย สามไม้ The Hermit ราชินีถือถ้วย อัศวินถือดาบ <coughs> แปดถ้วย ราชินีถือดาบ คนมีประเด็นนะคะ ก็ได้พบคู่นะคะ คู่นั้นเป็นคู่จากคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ คนอีกถิ่นที่หนึ่งนั้น ก็คือ ลาภะนะคะ The Hermit ค่ะ ในช่วงอายุ 36-60 ปีค่ะ มาพบกับ คนรักนะคะ ลาภะนำลาภลอยฟุกลุกมาให้ค่ะ ดาวพุธก็คือการติดต่อค้าขายพูดคุยกันขีดขีดเขียนเขียนความคิดนะคะ การเดินทางค่ะ การเดินทางนั้นก็ทำให้ไปพบคู่ ที่ เป็นบุคคลที่มีวิชาความรู้เก่าแก่นะ คนมีประเด็น ก็ไปพบคู่ที่นำลาภผลมาให้นะคะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ มรณะ คนไกลค่ะ มรณะ มรดก คนรักก็ได้ มรดกตกทอดมาทำการค้าขายค่ะ ทำให้กรรมะการงานอาชีพของคนรักเนี่ยเป็นผู้ ประสบความสำเร็จในการถ่ายทอดวิชาความรู้ได้ดีมากเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์กรรมอาชีพ ของคนไกลนี้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิต ทำมาค้าขายแม้จะไม่ค่อยพูดเนาะ พูดน้อยนะ ต่อยหนักนะ กรรมอาชีพยศศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยคนทางไกลได้ของเก่าจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษค่ะ มาร่วมกับชาวราศีพิจิกอยู่เคียงข้างค่ะ งานนี้ก็ ทำให้ ชาว ราศีพิจิกนะคะ ตนเองนั้นก็ ไปเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักคู่ครองเป็นคนทางไกลนะคะ มาผูกพันกัน เหมือนครอบครัวเดียวกันนะญาติมิตร มาเจอกันนะเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มีบุตรหลานบริวาร แม้จะมีประสบการณ์วิชาความรู้แตกฉานก็ เป็นคนอ่อนวัยกว่านะคะปุตตะนะที่มาผูกพันเป็นครอบครัวเดียวกัน นะ เป็น คนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะสุภะคือความรุ่งเรืองคนจาก ถิ่นที่หนึ่งค่ะคนจากแดนไกลนะก็มีโอกาส เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะพูดโดยรวมนะคะ นำความรุ่งเรืองของชีวิตการมีครอบครัวให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในรอบ 30 ปีต่อมานี่แหละค่ะในช่วงอายุ 36-60 ปีค่ะ รุ่งเรืองมีความสุขนะคะ ก็ไปพบ กับคนรัก คนที่นำความรุ่งเรืองมาให้ราชาโชค เป็นคนสวยคนหล่อนะคะ เพศตรงข้ามคนนี้คนรักคู่ครองคนนี้นะคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ก็ได้ลาภลาภะฟุกลุก จาก คนไกลนะคะมากระตุ้นมาเป็นกองเชียร์ นะคะคนรักของชาวพิจิกมีกองเชียร์สนับสนุนเพราะเป็นผู้มีความรู้วิชาการ มา สนับสนุนชาวพิจิก ให้มีความสุขรุ่งเรืองนะชาวราศีพิจิกเองก็ ดาวอังคารนะคะเลือดลมแข็งขันขยัน นะคะปรับตัวได้ค่ะ เข้ากันได้ดีกับ คนรักคนไกลคนนี้นะชาวพิจิกผู้อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ก็ได้พบเพื่อน ใกล้ชิดใกล้ไกลมาสนับสนุนการค้าค่ะ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ก็ได้คนรักอยู่เคียงข้าง ขยันขันแข็งงานนี้เลือดลมดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ในรอบ 30 ปีต่อมาคู่ค้าทั้งคนเก่าแก่นะคะ คนที่เป็นเพื่อนสัจจะเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาก็แวะเวียนมาคุ้นเคยกันค่ะ เหมือน ญาติมิตรเก่าแก่กันเลยค่ะเสาในเรือนสัจจะนะคะ เต็มที่เลยกับญาติมิตรที่มาสนับสนุน ร่วมการค้าให้ประสบความสำเร็จร่วมกับคู่ครองค่ะ ไปดูค่ะว่าใช่ไอดอลไหม คนมีประเด็นค่ะ อ่านเมื่อกี้แล้วเขามีประเด็นอะไรนะ ก็เป็นผู้รู้อย่างรู้เป็นนักปราชญ์มาเจอกันนะ ชาวพิจิกเองก็เป็นนักปราชญ์ครูบาอาจารย์นะคนศีลเสมอมาเจอกันค่ะชอบสวดมนต์นะเข้าวัดฟังธรรม เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะรุ่งเรืองจากการเป็นผู้ให้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ The Hermit ราชินี พระจันทร์ราชินีถือเหรียญร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยค่ะ คนรักกับตนเองที่แข็งขันขยันเคียงข้างมาร่วมกัน ก็มาพบกับดาราดาวโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ The Star เศรษฐีมาเจอกัน ติดต่อค้าขายกับคนใกล้ไกลสำเร็จผ่านสื่อโซเชียลก็สำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่รุ่งเรืองก้าวหน้า The Star นี้ก็คือพันธุครอบครัว ก็ได้ รับการสนับสนุนจาก The Empress คนไกลนะคะ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะรักในการถือศีลสวดมนต์นะคะราชินีพระจันทร์ก็คือชอบในการดูแลเอาใจใส่ญาติมิตรบริวารนะคะในรอบ 30 ปีต่อมาได้พบมิตรมากมายตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 ค่ะ ยาวไป ไกลเลยค่ะได้พบกับคนรักที่เป็น The Star มีชื่อเสียงมาผูกพันกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะรุ่งเรือง ก้าวหน้าค่ะ การเงินดีค่ะร่วมกันทำมาค้าขายค่ะ แนวโน้มนะคะ ได้คู่คนอ่อนวัยกว่านะคะ6ถ้วยคุ้นเคยกัน เป็นดาวโดดเด่นทำงานศิลปะเป็นศิลปินมีชื่อเสียงนะคะ The Sun ดาวอาทิตย์นะคะกรรมการงานอาชีพนี้ ได้รับการยกย่องนะคะประสบความสำเร็จนะคะได้เฉลิมฉลองชัยชนะที่ได้มาร่วมกันจากคนรักคนไกลค่ะกล้าแข็งขันขยัน เป็นคนไกลที่เลือดลมดีเป็นคน ที่รู้จักกันมาก่อนสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่งผ่านเข้าวัยปลายนะคะ36 ถึง 60 ก็มาร่วมดูแลเอาใจใส่ทั้งการงาน งานนี้ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญปิดทองหลังพระก็ประสบความสำเร็จชัยชนะได้มาด้วยความเข้มแข็งนะคะ The Sun กรรมอาชีพนี้รุ่งเรืองนะคะคนทางไกลนี้ ก็ชาวราศี พิจิกเองก็ได้รับชัยชนะร่วมกันกับคนรักนะคะ คนทางไกลนี้ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วม กันดูแลเอาใจใส่ ไม่มีประเด็นนะ มีแต่เพียงว่าการมาพบเจอกันนี้ได้เผยแพร่วิชาการความรู้ให้กับญาติมิตร เกิดความมั่นคง ทั้งฐานะและการเงินค่ะ ไอดอลค่ะ เจอแล้วนะคะ ราชินีพระจันทร์เจอแล้วค่ะ คนอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละคือไอดอลของ ชาวราศีพิจิกและทั้งสองฝ่ายก็เป็นไอดอลของกันและกันค่ะ ศีลเสมอมาเจอกันชอบเข้าวัดฟังธรรมทำนุบำรุงศาสนาสืบไปค่ะยิ่งให้ยิ่งได้เพิ่มพูนบารมีให้ ได้รับความสำเร็จ ทุกประการค่ะ The Sun ฉายแสงคิดบวกโลกสวยร่าเริงสดใส ได้รับการอุปถัมภ์จากคนรักค่ะชาวพิจิก เดินทางไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นง่ายดายค่ะ ไปพบคนรักเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ มาพบมาเจอกันค่ะ ได้รับการอุปถัมภ์ จากคนรักที่ดีค่ะอินไซด์ค้นพบตัวตนของตนเองแล้วค่ะ แพชั่นร่าเริงสดใสคิดบวกโลกสวยโลกเป็นสีชมพูค่ะ อบันดันอาหารการกินอุดมสมบูรณ์พร้อมกับญาติมิตรบริวารแวดล้อมค่ะ พบแล้วนะคะไอดอลคนทางไกลค่ะราชินีพระจันทร์ที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับชาวราศี พิจิกค่ะ ครอบครัวใหญ่ค่ะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะคะ เป็นความหวังกำลังใจให้กับญาติมิตร ไปต่อที่ คนโสดนะคะตามหาไอดอลกันค่ะ ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะตามหาไอดอลค่ะ เป็นแพทย์หมอพยาบาลมาเจอกันเนาะคนมีประเด็นเมื่อสักครู่ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะอบอุ่นอ่อนโยนค่ะดูแลเอาใจใส่ญาติมิตร คนโสดค่ะ คนโสดก็ได้พบรัก กับเพื่อน กับหน้าที่การงานค่ะ เป็นการ พบกันด้วยรักแท้ รักเดียวใจเดียวค่ะ The Sun สองไม้ ราชินีถือไม้ เก้าเหรียญ สี่ดาบ สี่ไม้ ราชาถือไม้ The Sun นี่ก็ไปพบกับ กรรมการงานอาชีพนะ ชาวคนโสด The Sun นี่กรรมการงานอาชีพยศศักดิ์ตำแหน่งก็ไปพบกับคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะมรดกมรณะคนไกลนะคะ เป็นคนที่มาพบเจอกัน จากการติดต่อการค้าพูดคุยกันนะคะเกิดความมั่นคงกับชีวิต นะ เป็นคนเก่งค่ะได้มาเจอกัน มีความมั่นคงนะคะจริงจังและจริงใจและการเงินนี้กระดุมพระนะคะ ก็ไปพบกับ คนที่ จะมาผูกพันมั่นคงกันเป็นคนมีฐานะการเงินดีค่ะ ชาวราศีพิจิก นับจากลัคนาไปที่สี่นี้พระพฤหัส ปทุมเกณฑ์นะคะ การเงินดีค่ะ ได้จากการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะลงมือทำค่ะ ดวงปทุมเกณฑ์ก็คือพฤหัสเป็นสี่กับลัคนาก็หมายถึงก็มีชื่อเสียงนะคะประสบความสำเร็จได้การเงินก้อนโตและมีครอบครัวญาติมิตรมากมายครอบครัวใหญ่การเงินก้อนโต พันธุ ครอบครัวมั่นคงค่ะ ไอดอล นี่ก็ไอดอลเลยนะ ได้คู่ดีมากเลย คู่จากทางไกลค่ะคนโสด ประสบความสำเร็จโชคดี สี่ไม้ค่ะดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อัศวินถือเหรียญ หนึ่งเหรียญเวลาไม่พอไปต่ออีกคลิปนะคะ หนึ่งดาบ ห้าถ้วย สามดาบ สองถ้วยคนโสดก็ได้พบของขวัญของรางวัลที่ถูกใจ เป็นคนไกลค่ะ เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะคนโสด ใช่ไอดอลไหมแนวโน้มราชินีถือเหรียญ พระสังฆราช ได้พบ คู่ที่การเงินดีค่ะถูกใจค่ะมั่นคงในฐานะเลยค่ะ ทำงานเสียสละ เป็นคนที่เงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะแต่เป็นคนที่ เก่งในการงานประสบความสำเร็จ ที่ได้มาเจอคนทางไกลนี้ มีบุคลิกคล้ายกันค่ะร่าเริงสดใสเหมือนเด็กค่ะ คำแนะนำนะคะ เลิกรักกันและกันค่ะความรัก เยียวยาได้ทุกสิ่งความจริงเปิดเผยแล้วค่ะ The Sun รักแท้รักเดียวค่ะ Transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้เข้ากับคนรักค่ะเหมือนผีเสื้อตายแล้วเกิด